ครับ ทุกคนดู รอยนี่เหมือนเพิ่งใหม่ๆเองนะครับ ตรงนี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็มีทุกคน
เราก็ไม่แน่ใจนะดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ไม่แน่
ดูดิ
อย่างที่ลุงคาดไว้
เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานเองนะ
ไม่แน่อาจจะเป็นพวกโจรป่า ไม่แน่ แต่
อุ๊ย
เรายัง ตัดสินใจโดยแบบกระทันหันยังไม่ได้นะ เราก็ยังไม่รู้
ลุง
เดี๋ยวเราลงไปเช็คดู ว่ายังไง
เดี๋ยว นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะใครวะลุง
ไหน
นู่นน่ะ
เฮ้ย มัน
ลุงลองไปดูดินั่นน่ะ
จะ แปลกๆนะ
คนลงมาหรือเปล่าหรืออะไร
เดี๋ยวเองเนี่ยคอยดูลุงอยู่ห่างๆเดี๋ยวลุงจะเข้าไปทักมันเองนะ
ทำไมผมก็อยากเข้าไปใกล้ๆด้วยลุง
งั้นก็เข้ามาคอยหลบอยู่หลังลุงแหละกัน ได้ยินไหม
โอเค
เฮ้ยพี่ ใครวะ แกเป็นใครวะเฮ้ย
อุ้ย
มาจากไหนนี่
ลุงนาย เมื่อกี้ลุงนายไม่โดนต่อยเหรอ โอ้โหดูแตนดิ เดี๋ยวไม่ใช่แตนนะครับ
ว่ายังไงวะ
โอ้โหบินว่อนเลยดูดิ
มันเป็นตัวอะไร
เนี่ยทุกคน ดู ไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อกี้ลุงโดนต่อยหรือเปล่า ช่างมันเถอะลุงไล่นู้นนะใครไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นว่ามันน่าจะทำอะไรลุงไม่ได้ไอ้พวกนี้
สวัสดี
เฮ้ย แล้วนี่แกมาจากไหนวะ ลักษณะนี่ ดูจากท่าแล้ว
ก็
มึงมาทำไม
ท่านใช่คนหลงป่ามาหรือไม่นี่
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ข้าเนี่ย จะเรียก ท่านนะ จะใช้คำแทน กับคำว่าท่านหรือว่านายดี เฮ้ย ว่าแต่
นั่นท่านทำอะไร
ไม่บอก
เฮ้ย
ลุงเขาเป็นใครอะลุงพอจะรู้ไหม
ลุง ยังดูจาก เดี๋ยวลุงเนี่ย เรามานั่ง คิดดูแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะหนีไปไหนหรอก
เอ้ยลุงมาจากไหนอะ
ลงมา
ฮะ
ลงมา
ลงมาเนี่ยนะ
เฮ้ย
บ้านลุงอยู่ไหน ลุงนายบ้านเขาอยู่ไหนอะ
ดูจากท่าแล้วเนี่ย จากลักษณะการแต่งตัวเนี่ย ว่าแต่ท่านใช่พวกชาวเมืองลับแลหรือไม่
โอ้โหรับแลเลยเหรอ
หรือว่าไอ้พวกชาวเมืองคนลับ นั่นเอง
ออกมายันนี่เลยเหรอ นี่มันใกล้ๆเขตหมู่บ้านเองนะเนี่ย เรายังไปไหนได้ไม่ไกลเลย
ดูจากท่าแล้วเนี่ย ท่านคงทำอะไรผิดมาสักอย่างแหละ
อืม
ไม่งั้นคงไม่อยู่ตรงนี้ แล้วดูจากท่าแล้วเนี่ยท่านน่าจะไปจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยนะ
เงียบเลยนะเงียบเลยนะ
น่าจะถูกต้องคำสาปเอาไว้ใช่ไหมท่าน
ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เฮ้ย
เงียบเลยนะ
ท่านจะหลอกอะไรข้าก็หลอกไม่ได้ครับ อย่างหินก้อนนี้ก็ชี้เป็นต้นเบื้อง อย่า เองมาดูใช่ หินนี้เป็นหินที่เกิดจากการฟ้าผ่านะ
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะ และเชื่อมไปยัง ปีศาจ กองศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ เปรียบเสมือนกับว่า สิ่งไม่ดีก็ต้องลงโทษ ในเวลาที่ไม่นานนะ
อ่า มันลุกขึ้นแล้วนะครับทุกคน
ดูจากท่าแล้วเนี่ยจากลักษณะของมันเนี่ยนะ น่าจะไม่มีพึงประสงค์ที่ร้ายหรอก
โอ้ เสียงรถนี่ว่อนเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้บอกทุกคนไปแล้วนะแต่แถวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ป่าห่างไกลอะไรมากนะครับ
เพราะว่าก็อยู่ในเขตของป่า
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าลักษณะป่าวัดเก่าหรือว่าป่าช้านั่นเอง
มัน พวกวิบากก็ทำการมาขี่แถวๆนี้นะ ลุง มึงจะเอายังไงเนี่ย
เฮ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าเว้ยมา
ผมว่า เอาแล้วลุงคนเนี้ย แล้วลุงคนเนี้ย
เฮ้ย มานี่สิวะ
มาลุง
นั่งตรงนี้เว้ยเห็นก่อนนั่นนะ
เดินคนป่วยเลยนะลุง ป่วยปะเนี่ย
ดูจากท่าแล้วเนี่ยเหมือนจะต้องทำสาบมาด้วยสิ เฮ้ยหินก้อนนี้เว้ยข้างหน้านี่ข้างหน้านั่นแหละ ใช่มานั่งนี่มา
ไม่เป็นไรหรอกลุงผมยืนอยู่เนี่ยแหละ
มันคงไม่กระโจมเข่าใส่รอบดูจากท่าและลักษณะของมันนะ
ยังมาว่ายังไงอ่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ยังมามีอะไรเปล่า
โหเสียงเหมือนคนเมาเลยลุงดูดิ
ไอ้ที่มาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่พอดีว่าข้ากับหลาน ชายหรือว่าลูกศิษย์ของข้าเนี่ย
อ่า
ได้ผ่านกันมากับข้าทางนี้พอดี
อืม
และได้เอะใจบางเอะใจเจอรอยไม่รู้นะว่าเป็นรอยสัตว์ป่าหรือว่าอะไร ก็เลยตามมาดู แล้ว ไอ้หลานชายได้ฝึกวิชาพอได้พอสมควรมันก็ได้ เลตาไปเห็น
ผมเห็นตั้งนานแล้วแหละ
ท่านนะ
ผมเห็นตั้งนานแหละแต่ผมยังไม่ทักลุง
แล้วเอาเป็นว่าท่านเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหนดีกว่า อย่างที่ข่าวว่าไปว่า หรือไม่ ไอ้พวก ชาวเมืองลับ
แล้วทำไมผมยาวอย่างนั้นน่ะ เปิดหน้าได้ไหมเปิดหน้าได้ไหม ฮะ
ไม่ได้
เปิดหน้าไม่ได้เหรอ
ใช่
นี่ขนาดผมเองผมยังไม่เห็นหน้าคุณเลย
ไม่เป็นไรเว้ย เอาเป็นว่าดูจากท่าแล้วเนี่ย แล้วชื่ออะไรวะฮะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
นี่กูท้ามึงดีๆนี่มึงยังเล่นตุกติกกับกู กูท้ามึงในที่เหมาะสมที่ดี
มึงเห็นนี่แม่อะไร มึงเห็นนี่แม่อะไรเนี่ย มีนะเว้ย
เดี๋ยวกูจะท้ามึงอีกทีนึงนะเว้ยเฮ้ย ว่ามึงเนี่ยชื่ออะไรฮะ
เขาบอกว่าไม่บอก
โอ้โหดูน้ำเสียงของเขานะครับทุกคน
ไอ้นี่ก็
ดูน้ำเสียงของเขา
มนุษย์จริงๆ กูเข้าใจเว้ย ยังว่า มึงเป็น พวกชาวเมืองลับแล อาจ จึงไม่สามารถบอกชื่อให้ใครได้นะ เอาเป็นว่ากูไม่อยากรู้ละ แค่เท่าที่กูคิดดูแล้วเนี่ย
อ่ะแยกย้ายกันดีกว่า
มันก็น่าจะประมาณนี้นะ
ลุง ไปเราไปจากเขาดีกว่า แยกย้ายกันดีกว่าไปทำภารกิจเราดีกว่า
ไปเลย
คือสนใจเยอะเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะลุง ไป
แต่พวกนายจะไปไหนกัน
ฮะ เมื่อกี้มันว่าอะไรวะเอ็งได้ยินไหมว่าไอ้ชาย เมื่อกี้
เออไม่ได้ยินอ่ะไปเถอะลุง
ว่าอะไรนะ
พวกนายจะไปไหนกัน
ข้าก็ต้องไปตามทางของข้าสิว่าแล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไมเมื่อกูถามชื่อมึงมึงยังไม่บอกกูเลย
ไปเถอะลุง
ทางมันอันตรายนะ
เอาเหรอ ตรงไหนอันตรายอ่ะ
ข้างหน้า
เอาเป็นว่าขอบใจมากเว้ยที่คอยเตือน
เออขอบใจนะขอบใจนะครับ
ให้พวกกูเนี่ยได้ save ตัวกันอย่างเดียว
ไปด้วยกันนะเปล่า
จะร่วมเดินทางไปด้วยกันไหมไป เพื่อเจออะไรไม่ดีด้วยเราไปด้วยกันจะได้ช่วยๆกัน ดูจากฐานแล้วเนี่ยน่าจะรู้นะ
ไป
แล้ว
เอาลุงกระเป๋าลุงไปไหนอะ
กระเป๋าลุงละ
อืม
ลุงเก็บไว้ที่กระต๊อบใกล้บ้านเองไงที่เองได้ทำไว้ให้ลุง
เอ้ยติดกระดุมก่อนก็ได้มั้ง ติดกระดุมก่อน แล้วไปเอาเสื้อนี้มาจากไหนเนี่ยฮะ ติดกระดุมซะเราก็เดินมาเรื่อยๆ
ตามมา แล้วก็ใส่ถุงไอ้จุดที่ไม่พึงประสงค์อย่างที่ท่านว่าหรือว่าอย่างที่มึงว่า ก็คอยบอกพวกกูด้วยละกัน พวกกูเนี่ยจะได้ save ตัวกันทัน
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับนี่ ของอยู่เต็มย่ามผมเลยนะ ของอยู่เต็มกระเป๋าเลยนะครับ ไม่ได้เดินตัวปลิวแต่อย่างใดเลยนะ เว้ย โอ้โหทำไมต้นไม้มันโดนไฟเผาตายเยอะจังอะลุง เนาะ
มันอาจเป็นเพราะพวก แค่นี้
แต่ว่าผมจะบอกว่าป่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ห่างไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับ นะมันก็อาจจะมีบ้างนะเนี่ย ที่คนมาแอบเผาป่านะครับ คนพวกนี้นิสัยไม่ดีเลยนะครับแย่มากๆเลย ก็ไม่เคยมีใครจับตัวได้สักทีนะไอ้พวกเนี้ย ใช่ไหมลุง
ใช่
ไม่เคยมีใครจับตัวได้เลยไอ้พวกเผาป่าเนี่ย
นั่นสิ
ไหวนะ ไหวนะ
เร็วสิวะเฮ้ย
โอ้ ไม่คุยกับผมเลย ไป อุ๊ย อะไรขาวๆนะ ก้อนหินเหรอ
เออ
โอ้ก้อนหินนะครับก็คิดว่าอะไร
ใช่เว้ย
ลุง อ้าว อะไรเนี่ย
ลักษณะนี่ ดูแล้วเนี่ยมันก็นานมาพักหนึ่งแล้วนะ
นี่ของใครอ่ะ ใช่ของเจ้าไหมใช่ของพี่เปล่าใช่ของลุงไหม
อะไรอ่ะ
ไหนของเอง
กองไฟ
ไม่ใช่
มันต้องแปลกใจนะครับไม่ต้องแปลกใจปกติ มีกองไฟเป็นธรรมดานะ คือ
เออ
ทุกคนอยากรู้ไหมนี่พวกผมกำลังจะไปไหน ลุงในเนี่ยจะพาผมไปปราบปอบนะครับทุกคน แต่ปอบตัวนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเจอนะลุงนายบอกว่า คนเดียวเนี่ยน่าจะสู้แรงมันไม่ได้ นะครับพวกผมเนี่ยก็เลยไปกับลุงด้วย ลุงนายเนี่ยลงทุนกลับมาตามผมเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะผมฝีมือดีนะ ผมพูดเล่นนะครับทุกคนผมไม่มีวิชาอาคมอะไรกับเขาเลยนะ
อืม แล้วเอานั่งนี่คือว่า เอานั่งนี่
นั่งดินั่งก่อน
ก่อนหน้านี้ ที่ เองจะเจอข้ากับลานชัยเนี่ย มีใครได้ผ่านมาทางนี้อีกไหม มีใครมาเจอ มีอีกไหม
ผมรู้สึก
เนี่ย
ไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่ใช่คนดีนะ
อืม
จ้องแต่จะเผาป่าเนี่ย
นั่นนะสิ
ดูดิ
อ่า
รอยตัดพวกนี้มันน่าจะเป็นฝีมือพวกมันหมดอะ
ดูจากขาแล้วเนี่ย อืม
โอ้โหลุงต้นไม้น่าทำห้างมาก
ทำไมวะ
ต้นไม้แต่ละต้นน่าทำห้างมากเลยอะ
เออ
นะ
อ่ะ แล้วข้าถามไปนี่ไม่ได้ยินหรือไงว่าเฮ้ย
ได้ยินครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ตอบล่ะ
แปลกๆนะเนี่ยแปลกๆนะเนี่ย
เออเห็นไหมที่มือนี่คืออะไร
ถึงจะไม่เห็นหน้าถึงผมจะไม่เห็นหน้านะลุงแต่ผมก็เห็นสายตาเขาอยู่นะ ดูสายตาเขาดิลุงนายยังขำมาดูดิ
ไอ้นี่มันหลอกแหลกตุกติก
เออตุกติก
แต่มันไม่มีพิษมีภัยเออ
ใช่เหรอ
อ่า
สายตาเนี่ยเหมือนคน เหมือนคน
แต่ว่าเหมือนจ้องจะเล่นตลอดเวลาเลย
มันจ้องจะเล่นแหละ
นะ
แต่ไม่มีพิษไม่มีภัยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
ถ้ามีพิษมีภัยผมจับเตะเลยนะ
ถ้ามีพิษมีภัยนี่เห็นใช่ไหมฝีมือคืออะไร
อืม
อ่า ก็พอจะรู้ๆกันดีนะ แต่ว่าชื่ออะไรเนี่ยยังไม่บอกกันเลย
อืม ถ้าไม่บอกโดนเตะนะ เอายังไง
จะให้ตังค์ให้หรือว่าจะบอกฮะ
เออ คิดมากคิดนาน
อืม
เฮ้ยจะเอายังไง
นี่ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
นี่มีอะไรปิดบังปะเนี่ย
ไม่มี หลอกแหลกหลอกแหลกนะนี่ นี่มึงเล่นตุกติกนี่วะเฮ้ย มึงคิดว่ากูไม่รู้ละ ว่ามึงเป็นใครจะมาทำอะไรเนี่ยฮะ นี่
มันจะมาทำอะไร
กูว่าแล้ว มึงต้องตอบกูแบบนี้
ลุงนายดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายเลยนะเนี่ย
กูจะถามมึงอีกทีหนึ่งนะ ว่ามึงเนี่ย ชื่ออะไร ฮะ ได้ยินใช่ไหม เอ้ย นี่กูถามมึงไม่ได้ยินเฮ้ย ไอ้นี่กูถามไม่ได้ยินยังไงวะ
ลุงนายเริ่มเดือดละ
กูชักจะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มึงชื่ออะไรฮะ เอ้ยมึง
สมนี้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 
แค่นี้แหละมึงชื่อส้มนี่ละ ฮะ
ใช่
มึงใช่ลูกน้องปอบไหมบอกกูมา
ใช่
โอ้ยเสียงมันจะร้องไห้เลยนะครับ
มึง กูว่าที่ทำไมมึงเล่นตุกติกกูรู้ตั้งแต่แรกแล้ว กูก็เลย บ้านหลอกมึงมานะ
โดนปลาหลอกมาเหรอ
เอาเป็นว่ามึงมานี่ นี่
ดึงหัวมาลุงดึงหัวมา
นี่ มาแก่ตามเป็นเรื่องอยู่กัน
เตะเลยลุงกระทืบเลย
ไอ้ห่า ไหนมึงลองบอกมาสิ
มึงปากแข็งจังวะ
มันให้มึงมา คอย ดูอะไร คอยจับตามองอะไรคอยสังเกตการใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ใช่
เฮ้ย ที่กูถามมึงไปเนี่ย มึงไม่ได้ยินใช่ไหมว่ามันเนี่ย ให้มึงมาคอยจับตาดูพวกกูหรือว่ายังไงฮะ ฮะ
มึงพลาดแล้ว
ตะขาบอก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 
ไม่ได้ยินเหรอฮะ ไม่ได้ยินหรือไง
ได้ยินได้ยินตะขาบอก
แค่นี้แหละ ไงบอกมาดิ
เออ
ว่ามันเนี่ยให้มึงมาทำอะไรฮะ
ให้มาดูต้นทาง
เร็ว เร็ว
แล้วคอยสังเกตการ
สังเกตการอะไรวะฮะ ไอ้นี่กูว่ามันแปลกๆตั้งแต่ทีแรกขาทิ้งแม่งเลยมั้งใช่เอาไหม
จัดเลยลุง
ไอ้นี่แม่งกูเห็นมึงจะยอมตายให้ลูกผีมึงได้ทุกอย่างเลยนะดูจากศพนี่ที่กูแทงดับเลย
แล้ว ลุง ลุง ลุง
ฮะ
ลองถามมันดิไอ้ปอบตอนนั้นอยู่ไหน
กูจะถามมึงอีกทีหนึ่ง
ข้ายอมแล้ว
ปอบอยู่ไหน
ข้ายอมแล้ว
ฮะ ปอบอยู่ไหน
ข้าพาไปดู
มันอยู่ไหน
ข้าพาไป
มันทำอะไรอยู่ ลุกขึ้นมา
ข้าพาไป
ลุกขึ้นมา
มึงพาไปได้ใช่ไหม ฮะ
เดี๋ยวกูตัดหัวแม่งเลยถ้าไปแล้วไม่เจอนะมึง
เออ
กูจะเอาหัวเนี่ยแขวนไว้บนต้นไม้
โดนตัดหัวนะมึง
เอาให้พวกชะนีพวกสลุง สัตว์ป่าอะไรที่พวกไม่กินพวกอะไรเนี่ย กูแขวนให้นะ
โยนตัดหัวนะเว้ย
มานี่
ไป
ชี้ทางมันอยู่ทางไหนไป
เร็วๆด้วย เสียเวลาที่ผายเลย
มึงเอาให้ดีดิวะ
เออลุงเหมือนคนเมาเลยอ่ะมันเป็นไรวะ มันเมาเตเหรอ
เอ้ยมึนหรือไงวะเฮ้ย
โคตรมึนเลย โอ้โหมึงทำอย่างเงี้ยใครๆก็จับได้ พวกกูไม่รู้เลยมั้ง นะลุง
เออ
แหวกทางดีๆมีไม่เดินเนี่ยลุงไม่ต้องตามมันไปหรอก
ไอ้นี่
ดูดิมันจะไปไหนน่ะ
ดูดิ
ทางดีๆมีไม่เดินนะครับ
นี่มัน
โคตรมึนเลยนะ อ๋อมันไปทางนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อมันไปทางนี้
กูออกตรงนี้ก็จบ
เอออ้อมตรงนี้ก็จบแล้วมึงจะไปแหวกทำไมวะ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
มึงจะหนีกูไม่พ้นหรอกของข้ากูจะกดมึงให้ได้วันนี้ ไอ้ที่พา ที่คอยจับกินเด็ก หรือว่ายิ่งที่ถูกต้อง ต่างข้านใจขาดนะ
แล้วลุง ผมถามอะไรอย่างเดียว ลุงไปบาดหมางอะไรกับไอ้ปอบตัวนั้นนะ
ทางหนึ่ง ไอ้ที่ ชาวเมืองลับมันมา บอกกล่าวข่าวเรื่องลับให้ลุงฟังเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็เป็นมือปราบไปแล้วเนี่ย
ไปเร็ว ไอ้นี่
เดี๋ยวนี้ ผมได้ข่าวผมได้ยินชื่อลุงเป็นลุงในมือปราบไปแล้วนี่เดี๋ยวนี้ คุณลุงในมือปราบนะครับคนนี้
อ้าว นั่นไอ้นี่ นั่นหยุดอีก ไปสิว่าเฮ้ย
มันไปทางไหนมึงรู้เปล่า ผมว่ามันไม่รู้ลุง
มึงดูให้ดีทางเนี่ยมึงดูให้ดีมึงจะไปทางไหน
มันใช่เหรอวะกูว่ามึงไม่รู้มึงเนี่ยมามั่ว
มึงหลอกพวกกูอีกแล้วมั่งไอ้นี่
ผมก็เซิร์ฟเซิร์ฟแล้ว
ข้าทิ้งแม่งตรงนี้แม่งเลยแม่ง
มึงจะเอายังไง พาไปถูกเปล่า
ต้องให้เวลากูเดินช้ากว่าเดิม
มึงพาไปถูกเปล่า
มึงบ้ากูไปถูกหรือไม่ฮะ ฮะ มึงพากูไปถูกหรือไม่ ฮะ นี่มึงก็ดันไม่ตอบกูอีก กูหัวเราจะปวดเลยมึงลงไป
ไปไปไป
ลงไป เร็ว
ไอ้ปอบไหนวะผมไม่เคยเจอหน้าเลย
ดูจากท่าแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็น ลุงขาดว่าแล้วเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ทำของ เป็นเกี่ยวกับสายเวทสายมนต์หรือว่ามหาเสน่ห์
แล้วของก็เข้าตัวอย่างเงี้ยเหรอลุง
ซึ่ง เกิดจาก พิธีที่มันทำนั้น
ผิดพลาดใช่ไหม
แล้วมันดันตรงกับที่ต้องเอาไว้
อย่างนี้แหละ
มันก็เลยเข้าย้อนเข้าตัวนะ
อย่างนี้แหละพวกเล่นมนต์ดำอะ มนต์ดำไปทางในทางที่ผิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมว่ามันมั่วลุง เนี่ยมันจะเข้าที่เดิมอีกละ
เออให้มันไปดิ
เออ
เร็ว ไปข้างบนนั่นแหละ
คอยดูมันไว้นะลุงเดี๋ยวมันหนี
ไอ้ห่านี่
มึงเมาอ่ะ เหมือนมึงเมาเลยอ่ะ
มานี่
ไม่ต้องละ มึงต้องพากูพวกกูไปแล้วเดี๋ยวพวกกูไปเอง มึงตายอยู่ตรงนี้แหละ
ฆ่าแม่งเลยมั่งนี่
อย่าทำข้า
ดูตานี่แม่งเว้ย ฆ่าแม่งเลยแม่ง
จะเอายังไง
ฮะมึงจะเอายังไง
อย่าทำข้า อย่าทำข้า อย่าทำข้า
เอา